จะพาเด็กๆมาเรียนรู้เกี่ยวกับเสริมประสบการณ์ในหน่วยเรื่องเรามาโรงเรียนค่ะเด็กๆ ซึ่งในหน่วยของเรามาโรงเรียนนะคะเด็กๆ เด็กๆนะคะจะต้องเรียนรู้ด้วยกันอยู่ทั้งหมดห้าเรื่องนั่นเองค่ะ เรื่องแรกนะคะเด็กๆ ชื่อของฉัน เด็กๆนะคะจะต้องสามารถบอกได้ว่าตัวของเด็กๆเองชื่อเล่นอะไร ชื่อจริงอะไรและมีนามสกุลอะไรนะคะเด็กๆจะต้องรู้จักตัวเองก่อนว่าชื่อเล่นชื่อจริงและนามสกุลของเด็กๆพูดอย่างไรนะคะหลังจากที่เด็กๆได้รู้จักชื่อของตัวเองแล้วเด็กๆนะคะจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับสัญลักษณ์นั่นเองค่ะซึ่งสัญลักษณ์นะคะในอนุบาลสามจะเป็นตัวเลขค่ะเด็กๆตัวเลขนะคะจะมีตั้งตัวเลขหนึ่งถึงยี่สิบห้าเลยค่ะซึ่งเด็กๆแต่ละคนนะคะจะได้เลขค่ะที่แตกต่างกันไปนั่นเองเพื่อฝึกนะคะพัฒนาการทางด้านสติปัญญาของเด็กๆด้วยค่ะว่าเด็กๆเนี่ยจะสามารถจำแนกหรือเปรียบเทียบลักษณะตัวเลขของเด็กๆกับเพื่อนๆได้หรือเปล่านั่นเองค่ะหลังจากที่เด็กๆนะคะได้เรียนรู้เกี่ยวกับสัญลักษณ์ไปแล้วเด็กๆค่ะจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องที่สามค่ะเรื่องที่สามนะคะก็คือการดูแลรักษาของใช้ประจำตัวค่ะไม่ว่าจะเป็นหนึ่งแก้วน้ำ สอง ช้อนที่รับประทานอาหาร สาม แปรงสีฟันนะคะ สี่ ของใช้ส่วนตัวของเด็กๆนะคะไม่ว่าใครจะนำกระบอกน้ำนะคะหรือช้อนส้อมมาโรงเรียนนะคะเด็กๆจะต้องรู้จักดูแลรักษาของใช้ส่วนตัวของเด็กๆค่ะและต้องจำของใช้ส่วนตัวของตัวเองได้นะคะเด็กๆเพราะว่าเราใช้ของร่วมกันได้ไหมคะเด็กๆเก่งมากเลยค่ะเรานะคะไม่สามารถที่จะใช้ของร่วมกันได้นั่นเองถือเป็นของใช้ส่วนตัวนะคะเด็กๆเด็กๆจะต้องรักษาของตัวเองดีๆนะหลังจากที่เด็กๆนะคะดูแลรักษาของใช้ส่วนตัวแล้วต่อไปเราจะมาเรียนเกี่ยวกับกิจกรรมประจำวันค่ะว่าในหนึ่งวันเนี่ยเด็กๆนะคะได้ทำกิจกรรมอะไรบ้างเมื่อมาโรงเรียนนั่นเองค่ะ และเรื่องสุดท้ายนะคะ เรื่องที่ห้าสำคัญมากๆเลย ก็คือข้อตกลงในห้องเรียนค่ะ ซึ่งนะคะในแต่ละห้องเรียนไม่ว่าจะเป็นอนุบาลหนึ่ง อนุบาลสอง และอนุบาลสามนะคะ จะมีข้อตกลงภายในห้องเรียนของตนเองค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการส่งเสียงดัง การวิ่งเล่นนะคะ จะมีข้อตกลงที่ระบุชัดเจนและเด็กๆนะคะ จะต้องปฏิบัติตามเพื่อฝึกความมีระเบียบวินัยของเด็กๆเองนะ หลังจากนี้นะคะ ครูเบนก็มีนิทานสนุกๆมาให้เด็กๆได้รับชมและรับฟังกันค่ะ
หนูนิดไม่อยากไปโรงเรียน เรื่องและภาพ ลำภูแสงลบ คุณแม่บอกว่าพรุ่งนี้จะให้หนูนิดไปโรงเรียน แต่หนูนิดไม่อยากไปเลย อยากอยู่บ้านเล่นกับน้องหมีมากกว่า เช้าวันรุ่งขึ้น หนูนิดรีบตื่นนอน แล้วแอบออกจากบ้านในขณะที่คุณแม่กำลังทำอาหารอยู่ในครัว โดยไม่ลืมเอาเศษสตางค์จากหมูออมสินติดตัวไปด้วย เดี๋ยวจะพาไปเที่ยวบ้านตุ้ยนุ้ย หนูนิดบอกน้องหมี หนูนิดเดินมาถึงป้ายรถเมล์ เห็นหมายเลขรถโดยสารคันที่แล่นมาจอดป้าย หนูนิดจำได้ว่าเคยขึ้นกับคุณแม่ แต่จำไม่ได้ว่าผ่านบ้านตุ้ยนุ้ยหรือเปล่า หนูนิดจึงเดินต่อไป หนูนิดเดินผ่านบ้านคน ร้านค้า จนถึงตลาด ที่นี่มีคนแปลกหน้ามากมาย หนูนิดใจเต้นตึกตัก กอดน้องหมีจนแน่น แล้วรีบเดินต่อไป หนูนิดเดินผ่านร้านขนม มีขนมน่ากินเต็มไปหมด หนูนิดจึงหยุดซื้อขนมตาลสามกระทง สามบาทจ้ะ แม่ค้าบอก หนูนิดส่งเงินทั้งหมดให้ แล้วรีบเดินไป แต่แม่ค้าเรียกเสียงดัง หนูหนู ให้เงินเกินมาจ้ะ หนูนิดอุ้มน้องหมีเดินมาถึงสวนสาธารณะ เห็นคุณตาที่อยู่ข้างบ้าน นั่งอ่านหนังสืออยู่ที่โต๊ะยาวในสวน หนูนิดจึงไปนั่งข้างๆ สนุกไหมคะคุณตา สนุกสิ เดี๋ยวตาจะอ่านให้ฟัง หนังสือสนุกมาก ภาพก็สวย พออ่านจบคุณตาก็ให้หนูนิด แล้วบอกว่าให้เก็บไว้อ่านเอง จากสวนสาธารณะ หนูนิดออกเดินต่อไป ถ้าผ่านรั้วยาวๆนี้ไป ก็จะถึงบ้านตุ้ยนุ้ยแล้วล่ะ ที่นี่แหละ เรียกว่าโรงเรียน หนูนิดบอกน้องหมี พอเดินจนเกือบสุดรั้ว ก็ได้ยินเสียงเด็กๆหัวเราะ เสียงนั้นดังมาจากในรั้ว หนูนิดอยากรู้ว่ามีอะไรสนุก จึงแอบมุดรั้วเข้าไปดู ที่โรงเรียนแบ่งเป็นห้องห้อง ห้องแรกมีผู้หญิงกับเด็กๆกำลังร้องเพลงและเต้นตามจังหวะกันอย่างสนุกสนาน ห้องถัดไปเด็กๆกำลังช่วยกันนับผลส้มที่คุณครูเขียนไว้บนกระดาน หนึ่ง สอง สาม หนูนิดนับตามในใจแล้วนึกถึงขนมตาลที่ซื้อมา ถัดไปอีกห้องเด็กผู้หญิงคนหนึ่งกำลังอ่านนิทานให้เพื่อนๆฟัง โอ้โห เก่งจังเลย หนูนิดคิดและอยากจะอ่านหนังสือเก่งๆบ้าง จะได้อ่านนิทานที่คุณตาให้มา หนูนิดเดินไปอีกห้อง เห็นเด็กๆกำลังอ่านหนังสือและวาดรูประบายสี เด็กๆทุกคนท่าทางมีความสุข โอ้โห ห้องนี้มีของเล่นเต็มเลย หนูนิดอยากเข้าไปเล่นด้วยแต่ไม่กล้า หนูนิดแอบดูเด็กๆเล่นกันอยู่สักครู่หนึ่ง ก็นึกอะไรขึ้นได้ จึงรีบมุดกลัวออกมา แล้วรีบวิ่งกลับบ้านทันที หนูนิดวิ่งผ่านสวนสาธารณะ ผ่านตลาด บ้านคน ป้ายรถโดยสาร โดยไม่หยุดพักเหนื่อยเลย พอถึงบ้านก็พบคุณแม่ยืนหน้าบึ้งรออยู่ แต่หนูนิดมีเรื่องสำคัญที่จะบอกคุณแม่ เลยลืมกลัวว่าจะถูกคุณแม่ทำโทษ ทายสิ หนูนิดมีอะไรจะบอกคุณแม่เอ่ย คุณแม่ขา พรุ่งนี้หนูนิดจะไปโรงเรียนค่ะ
เห็นอะไรในนิทานบ้างคะเด็กๆ ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมที่เด็กที่กุ๋งกิ่งนะคะ ได้ทำตั้งแต่ตอนตื่นนอนเลยจนถึงตอนไปโรงเรียนนะคะ และก็มีช่วงเวลาต่างๆด้วยใช่ไหม หลังจากที่เด็กๆได้ดูนิทานนะคะ ครูเบนก็มีใบงานค่ะ ให้เด็กๆระบายสีภาพ ตอนที่เด็กๆนะคะ มาโรงเรียนนั่นเอง ให้ระบายสีให้เด็กๆนะคะ ระบายสีให้สวยงามนะ สำหรับวันนี้นะคะ ครูเบนก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ และเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะเด็กๆ บ๊ายบายค่ะ